สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Mindphp มาแนะนำวิธีการสร้าง แล้วก็ใช้งาน Cloud Server ของ digitalocean กันนะครับ ก่อนอื่นก็ก่อนจะไปสร้าง Cloud Server นะครับ ก็มาทำความรู้จักกับ DigitalOcean ก่อนนะครับ ตัว DigitalOcean นะครับ ก็คือเป็นผู้ให้บริการ Cloud Server นะครับ หรือผู้ให้บริการ Cloud นั่นเอง ก็ลักษณะในการให้บริการก็จะคล้ายๆกับของเจ้าอื่น ไม่ว่าจะเป็น AWS นะครับ Google Cloud นะครับ หรือทาง Azure ของทาง Microsoft นะครับ หรือพวกของทาง Huawei เองก็ตามนะครับ ในปัจจุบันก็ถ้าพูดถึงความคุ้มทุน result ที่ได้กับราคาที่เราต้องจ่ายไปนะครับ เรียกว่าเจ้าของ DigitalOcean ก็จะคุ้มค่าแล้วก็คุ้มทุนที่สุดสำหรับการลงทุนในปัจจุบันนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานทำยังไงนะครับ ก็วิธีการใช้งานของเราก็ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้อาจจะบทความนี้ก็กดเข้าไปที่ตัว digitalocean.com นะครับ แล้วก็กรอกใบสมัครเสร็จสรรพให้เรียบร้อยนะครับก็แค่กรอกชื่อ password อีเมลนะครับ แล้วก็สามารถกดตรง deploy ได้เลยนะครับ แต่เผอิญอันนี้ผมมีสมัครให้เขาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสวิตช์ไปที่หน้าจอดูการสร้าง Cloud Server ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือเข้ามาที่ตัว Login เข้ามาที่ Cloud Server ของเรานะครับตัว DigitalOcean ของเรานะครับ แล้วก็เมนูทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเมนูสำหรับการใช้งานต่างๆนะครับ อย่างเช่นเมนูแอปนะครับ เมนู Droplet นะครับ เมนู Kubernetes เมนู Volume นะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับเพิ่มพื้นที่จัดเก็บนะครับ การจัดการฐานข้อมูลนะครับ เมนู Database แล้วก็ตัวเมนู Space นะครับ เป็นพื้นที่ของตัว Server นะครับ แล้วก็มีคอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ มี Image Image ก็คือตัวจำลองที่เราสร้างไว้นะครับเหมือนกับเรา feed ตัวระบบ OS ของเราไว้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Network นะครับ มีเรื่องของ Monitoring นะครับ การติดตามตรวจสอบสถานะของตัว Server ของเรานะครับ วิธีการสร้างก็คือง่ายมากเลยนะครับ กดมาที่ตัวหน้าหลักของตัว DigitalOcean นะครับอันนี้เรียกว่าเป็นตัว Control Panel แล้วกันนะครับก็เข้ามาที่ Control Panel ของตัว DigitalOcean นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่เมนู Create Droplet ได้เลยนะครับ Droplet ตัวนี้ความหมายมันคือเป็นหยดน้ำนะครับ ตามสัญลักษณ์ไอคอนนะครับ เนื่องจากตัว Cloud Server เขามองว่าเป็นเมฆนะครับทาง DigitalOcean ก็เลยใช้คำว่าสร้าง Droplet นะครับ ถ้าไปใช้ของที่อื่นนะครับ อาจจะของAWS ของ Google อาจจะใช้เป็นคำว่า Cloud Computing หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าในของ DigitalOcean เขาจะใช้คำว่า Droplet นะครับ ให้เรากดมาที่เมนู Droplet หรือว่าจะเข้าเมนู Droplet จากด้านซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้ความหมายเดียวกัน ก็กดมาที่เมนู Droplet นะครับ จะมีการอธิบายไว้ว่า Create Cloud Server นะครับ อันนี้เราก็กดเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกดเข้ามาในหน้าจอเลือก Droplet แล้วนะครับ การใช้งานต่อไปก็คือเราจะสร้างตัว Cloud Server ของเราเนี่ย เราอยากจะสร้างจากอะไรนะครับ สามารถสร้างด้วยเป็นDistribute นะครับ ก็จะมีเรียกว่าเป็น OS พร้อมสำหรับใช้งานเลยนะครับ หรือจะไปเลือกใช้จากตัวซอฟต์แวร์อื่นๆก็ได้นะครับ หรือตั้งเป็นคอนเทนเนอร์ก็ได้ หรือจาก Snapshot ที่เราเคยเซฟเก็บไว้ก็ได้ หรือจาก Backup หรือจาก Image OS ที่เราทำขึ้นมาเองแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปก็ได้นะครับ ในที่นี้จะสร้างแบบง่ายที่สุดเลยก็คือเราสร้างจากตัว OS ที่ DigitalOcean มีไว้ให้เรานะครับ โดยนะครับ ให้เรากดมาที่ OS ที่เราอยากจะได้นะครับ ก็จะมีตัว Ubuntu นะครับ มีFreeBSD นะครับ ส่วนเวอร์ชันต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ตาม list ด้านล่างนี้นะครับ Fedora นะครับ หรือ Debian หรือ CentOS นะครับ หรือ Rocky ตัว Linux นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราได้เลยนะครับ อันนี้ในตัวอย่างนี้จะขอเลือกเป็น Ubuntu นะครับ เวอร์ชัน 20.04 นะครับ ซึ่งเป็น Long Term Support นะครับ แล้วก็จะเป็น Default ของตัวนี้ด้วยนะครับ ของตัว Ubuntu ด้วยนะครับทีนี้ตัดมาส่วนที่เราจะต้องเลือกต่อก็คือเลือก plan นะครับ ว่าเราอยากจะใช้ plan แบบไหนนะครับ ก็จะมี Basic นะครับ มี General มี CPU มี Memory มี Store Optimize นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของการใช้งานของเราเลยนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาทำตัวอธิบายของแต่ละประเภทให้อีกทีหนึ่งว่าประเภทไหนเหมาะสำหรับงานยังไงนะครับ แล้วก็ถัดมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเลือกประเภทของพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ตัวขนาดของ RAM นะครับ จำนวน CPU ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะขอใช้เป็นตัวที่ใช้งบต่ำสุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็น regular Intel นะครับ with SSD นะครับ แล้วก็จะขอใช้สัก2 CPU RAM 4 GB นะครับ แล้วก็ hard disk ก็ 80 GB นะครับ ซึ่งจะได้ Data Transfer อยู่ที่ 4 เทราไบต์ต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็ราคาก็จะตกอยู่ที่เดือนหนึ่งก็ 20 เหรียญนะครับ โอเค ทีนี้ ขั้นถัดมาจะมีoption ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะ add block storage เพิ่มไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าถ้าเราอยากได้พื้นที่เพิ่มเราก็ add ตรงนี้เข้าไปนะครับ แต่วันนี้สามารถ add ภายหลังได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะขอใช้แค่ตามแพ็กเกจมาตรฐานก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือเลือก Data Center นะครับ ว่าเราอยากจะเก็บตัว Cloud Server ของเราไว้เนี่ย ไว้ที่ Data Center ของที่ไหนนะครับ ก็จะมี นิวยอร์ก2ที่นะครับ หรือจะมีตัวถ้าใกล้ใกล้สุดของเรานะครับ ก็แนะนำเป็นตัวสิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ ข้างล่างระบบก็จะโหลดตัว default พวก Network ของทางสิงคโปร์ขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นพวก option ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ว่าเราจะเปิด IPv6 ไหมนะครับ เปิด Data Use ไหมนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเปิดทุกอย่างนะครับ User Data อันนี้ผมขอปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Monitor นะครับ ถัดมานะครับ จะเลือกว่าจะใช้วิธีการเข้าไปใช้งานตัว Cloud Server ของเราด้วยวิธีไหนนะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีธรรมดาก็คือใช้ตัว Password นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็ตั้ง Password ลงไปนะครับ สามารถที่จะ กด create ตั้ง Password ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเลือก Password ให้ระบบ gen ให้ก็ได้นะครับเลือกตรงนี้ก็ขอลบออกไปนิดหน่อย โอเค อันนี้แล้วก็เซฟเก็บไว้นะครับ ถัดมานะครับ ก็ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ host name ของเรานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัว default มันจะขึ้นมาให้ว่าเป็น Ubuntu นะครับ แล้วก็2 CPU 4 GB แล้วก็ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ SGP เนี่ยอยู่ที่หมายถึงตัวสิงคโปร์นะครับ อันนี้ผมก็อาจจะเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ชื่อตาม default ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ขอใช้ชื่อตาม default ไปเลย ส่วนแท็กตรงนี้ถ้าเกิดเรามีหลาย ๆ ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือมีหลาย ๆ Cloud Server หลาย ๆ ตัวนะครับ เราก็จะอาจจะติดแท็กไว้ว่าอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ใช้สำหรับ Node.js Server ตัวนี้ใช้สำหรับ PHP Server ตัวนี้ใช้สำหรับ Golang ของเรา หรือจะกำหนดแท็กเป็นประเภทงานของเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรา ส่วนถัดมานะครับ ถัดมาก็คือ ตัว add backup นะครับ อันนี้ก็จะให้ตัว Cloud Server Backup System ระดับ Level ไว้ไหมนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่ 4 เหรียญนะครับสำหรับตัว Backup ทั้งหมดตัวนี้ของเรานะจะอยู่ที่ 4 เหรียญนะครับ อันนี้ก็ถ้าเซิร์ฟเวอร์เราสำคัญก็แนะนำให้เปิดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เปิดตัว Backup ไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยก็กด Create Droplet ได้เลยนะครับ พอกด Create Droplet นะครับ ตัวหน้าจอก็จะทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะโหลดข้อมูลทำงานอยู่นะครับ ก็ กำลังสร้างตัว Cloud Server แล้วก็ติดตั้ง OS ตามที่เราเลือก ไว้นะครับ ก็จะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ของเราก็ติดตั้ง แล้วก็สร้าง Cloud Server เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดเข้าไปดูกันนิดนึงนะครับ ระบบก็จะ gen ขึ้นมาให้นะครับ ก็จะมีตัว IP ให้ตัวนี้เราเซฟเก็บไว้เลยนะครับ ต้องใช้งานอีกหลาย ๆ ที่นะครับ อันนี้ก็คือ IP ส่วน User Password ที่เราจะเข้าใช้นะครับ ก็คือ User หลักก็จะเป็น root นะครับ ส่วน Password ก็จะเป็นตามที่เรากำหนดไว้เองเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้า control ของตัว Cloud Server ตัวนี้ของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นอกนั้นถ้าเราติ๊กกดที่จุด 3 จุดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานต่างๆ แล้วก็ดูการใช้งาน Resource Use นะครับ หรือจะเข้า Access Control จากหน้านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไปที่ตัว Resource Use ตรงนี้นะครับ อันนี้ระบบก็จะแจ้งว่าโอเคเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วได้ IP อะไรมานะครับ วิธีการเข้า Control ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ก็คือใช้ตัวโปรแกรม PuTTY นะครับ แล้วก็ ใส่ IP เข้าไปพอร์ตจะเป็นพอร์ต 22 นะครับ แล้วก็กด นะครับ อันนี้ก็ PuTTY จะถาม Security Alert ก็ตอบตกลงไปนะครับ แล้วก็ User เราก็ใส่เป็น root นะครับ Password ก็ตะกี้ที่ให้จำไว้นะครับ หรือว่าเซฟเก็บไว้ก็คือตรงนี้ ปึ๊บ โอเค เท่านี้เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานตัว Cloud Server ได้แล้วนะครับ โดยเรา เทียบได้กับเรามีตัว Server ไว้สำหรับใช้งานอยู่ 1 เครื่องนะครับ โดยสเปคก็ตามที่เรา เลือกตอนสร้างแพ็กเกจนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าโอเคมีสเปคอะไรขนาดไหนใช้ OS อะไรนะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือชื่อ host ของเรานั่นเองนะครับ ที่เราสร้างไว้ โอเค เท่านี้ก็เรียกว่าสามารถที่จะเข้าใช้งานและก็ manage ตัว Cloud Server ได้แล้วนะครับ ส่วนความรู้ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้นะครับ สมมติอย่างเช่นเราจะ control ตัว OS ด้วยUbuntu นะครับ ก็ควรจะศึกษาตัว Ubuntu เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในเว็บ Mindphp ของเราก็จะมีคำสั่งพื้นฐานในการใช้งานนะครับ ส่วนพวกการใช้งานอื่นๆ จะติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน หรือ deploy งานต่างๆ ลงไปบน Cloud Server ของ DigitalOcean เดี๋ยวจะทำมานำเสนอใน คลิปถัดไปนะครับ แล้วก็ส่วนปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันตัว DigitalOcean นะครับ จะมีเครดิตให้เราใช้งาน 100 เหรียญนะครับ ก็คือ ใช้งานไปเลยกำหนด Resource หรือ Server ของเราขึ้นมา ให้อยู่ใน limit 100 เหรียญนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ โดย 100 เหรียญเนี่ย ก็จะถูกกำหนดให้ ใช้งานภายใน 2 เดือนนะครับ หมายความว่าถ้าคุณใช้งาน 100 เหรียญภายใน 2 เดือน ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอื่นๆนะครับสำหรับการใช้งานบริการ Cloud Server ของ DigitalOcean นะครับ ส่วนลิงก์การเข้าไปสมัครเดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ให้ที่ตัว ใต้สคริปต์นะครับ แล้วก็ความรู้อื่นๆก็จะลงไว้ให้ในช่อง YouTube ของ Mindphp นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ